สวัสดีนะคะ สวัสดีกับครูพิมพ์อีกนะคะ ครูพิมพ์ครูคณิตติดเกษตรนะคะ วันนี้นี่ค่ะ จะมาแพ็คน้องบอนสีนะคะ บอนสีสำหรับมือใหม่ที่อยากจะแพ็คบอนสีส่งนะคะ ในตลาดออนไลน์นะคะ อันนี้ มาดูวิธีการแพ็คเตรียมน้องบอนสีกันก่อนนะคะ ต้นนี้คือ อีเหนานะคะ อีเหนานะคะ อีเหนาเขียวเลยนี่เห็นไหมคะน่ะนะคะอ่ะเดี๋ยวนี้นะคะ มาดูการแพ็คเตรียมน้องกันที่จะใช้ก็มีค่ะนี่ค่ะ กระดาษทิชชู่นะคะ กระดาษทิชชู่เพื่อที่จะ ป้องกันไม่ให้ต้นไม้มัน เขาเรียกว่าอะไรอะ น้ำมันไหลย้อนหรืออะไรยังไงเนี่ยค่ะก็คือช่วยในเรื่องของการรักษาความชื้นนะคะ รักษาความชื้นของต้นไม้ได้ด้วยนะคะ ของดินนะคะ ของดินอยู่ในนี้นะคะ เราก็แพ็คกันแบบนี้เลย เพราะว่าเวลาที่น้อง ถูกส่งไปเนี่ย มันจะอยู่ในกล่องเนาะนะคะ แล้วบางทีเนี่ย อากาศมันร้อนมันไอ้นี่เกินไปนะคะ เขาก็จะเหี่ยว <laughs> เขาก็จะแห้งเหี่ยวนะคะ แห้งเหี่ยวนะคะ เราก็จะใช้ตัวนี้แหละค่ะ กระดาษทิชชู่เป็นตัวช่วยนะคะ รักษาความชื้นให้เขานะคะ แบบนี้เลย แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาที่เรารดน้ำหรือแช่น้ำเตรียมไว้ก่อนที่จะส่งเนี่ยค่ะ ให้เขา อิ่มน้ำนะ อิ่มน้ำก่อนนะคะ นี่เลยนะคะ ให้มันเต็มขอบ กระถางพอดีเพื่อที่เขาจะได้แน่นนะคะ ไม่คลอกแคลกไปมานะคะ อันนี้เราก็ตามด้วยตัวนี้ค่ะ เป็นน้ำนะคะ น้ำเปล่านะ น้ำเปล่า แล้วก็ ลดลงไปเลยนะคะ น้ำเปล่าลดลงไปเลย แล้วก็จัดทิชชู่ให้แน่นๆนะคะ จัดทิชชู่ให้แน่นๆเลย นี่ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้แล้วค่ะ มันก็จะเต็มขอบพอดี ให้ทิชชู่มันเต็มกับขอบ กระถางพอดีนะคะ ให้ทิชชู่มันเต็มกับขอบกระถางพอดีนะคะ แล้วก็ตามด้วยอันนี้นะคะ เป็นถุงพลาสติกขนาด8 คูณ 16นะคะ8 คูณ 16 นิ้ว น่าจะเป็น8 คูณ 16 นิ้วนะคะ เราก็จะ นำน้องบอนสีนะคะ ใส่เข้าไปตรงนี้นะคะ นี่เป็นแบบนี้เลย เพื่อที่จะไม่ให้น้ำมันรั่วออกนะคะ น้ำที่เราเทเข้าไปมันรั่วออกนะคะ เราก็จัดทรงถุงขึ้นมาอย่างนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยนี่ค่ะ วัสดุอุปกรณ์ต่อไปก็คือแล็กซีนนะคะแล็กซีนกระดาษซีลนะคะ แล้วก็จับแบบนี้ แล้วเราก็ พันรอบนึงก่อนนะคะ พันรอบนึงก่อน เพื่อให้มันกระชับกับกระถางพอดี แบบนี้นะคะ แล้วก็ตัด นี่แล้วก็จัดถุงค่ะ จัดถุงแล้วก็เราจัดให้ถุงนะคะ ถุงพลาสติกเนี่ยชิดกับต้นบอนสีให้ได้มากที่สุดนะคะ นี่นะ ชิดให้ได้มากที่สุดแบบนี้นะคะ นี่แล้วเสร็จหลังจากนั้นเราก็ใช้ ของเราเนี่ยก็ทาบเข้าไปให้ชิดกับต้นบอนสีนะคะ ก็ม้วนลงถึงข้างล่างด้วย เพื่อให้ถุงพลาสติกมันหนา มีความหนานะคะ อันนี้เราก็ทำ3ด้าน3ทาง ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ก็จัดถุง นี่นะคะ จัดถุง ให้มันชิดกับ ต้นบอนสีอีกเช่นกัน เช่นเดียวกัน แบบนี้ แล้วก็พันก้นขึ้นมา แบบนี้ แล้วก็เหลืออีกด้านหนึ่งด้านสุดท้ายนะคะ ก็จัดถุงเหมือนกันให้เขาดู รูปใบขึ้นนะคะ แบบนี้ ให้ชิดกับ ต้นบอนสีอีกเช่นเดียวกัน เพื่อที่ว่า หนึ่งละ กระดาษทิชชู่มันจะไม่คอกแคกไปไหน แล้วก็น้ำก็จะไม่หยดย้อนกลับมานะคะ แล้วก็กล่องของเราก็จะได้ไม่ชื้น นี่นะคะ แล้วก็รัดแบบนี้เลย อันนี้ก็เป็นอันเสร็จ ในการเตรียมน้องที่จะแพ็คลงกล่องค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูการแพ็คในกล่องสำหรับส่งต้นไม้1ต้นกันค่ะ เดี๋ยวไปติดตามต่อคลิปหน้านะคะ